บทที่ 450 เสี่ยวเฉินเซียวหยา อัปเดตครั้งที่ 3 เมื่อมาถึงห้องที่หลี่หยุนห่าวจัดไว้ จีโย่ก็กอดเสี่ยวกูไว้บนเตียงแล้วห่มผ้าห่มให้เธอ หลังจากนั้นเขานั่งข้างเตียงและเริ่มฝึกซิลูตง ปัจจุบันลูกศิษย์เคลือบสีม่วงของเขาได้มาถึงขั้นที่ 3 ของขั้นที่ 3 ของการสำรวจและทะลุผ่านความเป็นจริง แล้วและเขาอยู่ห่างจากขั้นที่ 4 ของเทพการเปลี่ยนแปลงเคลือบสีม่วงเพียง1ก้าวเท่านั้น ติง เจ้าบ้านเฝ้าดูสูตรฝึกฝนของซีหลิวตงอยู่ครู่หนึ่ง และซีหลิวตงก็ได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ติง เจ้าบ้านเฝ้าดูสูตรฝึกฝนของซีหลิวตงอยู่ครู่หนึ่ง และซีหลิวตงก็ได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ฉันไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนแล้ว ก่อนที่ลูกศิษย์เคลือบสีม่วงของจียูจะบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงเคลือบสีม่วง ได้เขาก็ถูกเขย่าออกจากสถานะโดยกระดูกเล็กๆที่ตื่นขึ้น หลังจากลืมตาแล้วจีโยก็ตระหนักว่ามันดึกแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาฝึกซ้อมมาเกือบครึ่งวันแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่เซี่ยวกูจะตื่นขึ้นมาในเวลานี้ เซียวกูไม่จำเป็นต้องพูดจีโยก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาที่นี่เพื่อซื้อขนม จากนั้นจีโยก็หยิบขนมออกมาจากแหวนแล้วมอบให้เสี่ยวกู เมื่อเขากำลังจะเข้านอนจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตู จากนั้นเสียงของหลี่หยุนเอ๋อก็มา ฉันเองหลี่หยุนเนอ เข้ามา จีโยพูดอย่างสบายๆ หลังจากนั้นลี่ยูเนอร์ก็ผลักประตูให้เปิดแล้วเข้าไป จีโยพบเด็กชายตัวเล็กๆและเด็กหญิงตัวเล็กๆตามหลังหลี่หยุนเอ๋อ เด็กสองคนนี้ดูเล็กกว่ากระดูกเล็กๆที่อยู่บนพื้นผิวและน่าจะอายุประมาณ7หรือ8ขวบ คุณไม่ได้นอนดึกนักทำไมคุณถึงพาลูกสองคนมาที่นี่ด้วย เมื่อเห็นสิ่งนี้จีโยก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย นี่คือน้องชายของฉันเสี่ยวเฉินและน้องสาวเซียวยะพวกเขาเอาแต่โทรหาฉันว่าเบื่อพ่อของฉันจึงขอให้ฉันพาพวกเขาไปเล่นกับคุณ หลี่หยุนเนอกล่าวด้วยสีหน้าค่อนข้างไม่สบายใจ จริงๆแล้วเธอไม่อยากมาเลยแต่พ่อของเธอยืนกรานให้เธอพาน้องชายไปด้วย แน่นอนว่าหลี่หยุนห่าวปกปิดบางสิ่งจากหลี่หยุนเอ๋อและหลี่หยุนเอ๋อไม่รู้ว่าจีโยเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งในอาณาจักรล้ำลึก ถ้าเขารู้ตอนนี้อาจจะเป็นอีกฉากหนึ่ง ฉันเห็น ในเวลานี้จีโยมองไปที่เสี่ยวเฉินและเซียวหยา และพูดเบาๆว่าเสี่ยวเฉินเซียวหยามานี่หน่อยสิ สำหรับเด็กเขายังคงชอบสัมผัส ท้ายที่สุดแล้วเด็กๆล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามเสี่ยวเฉินและเซียวหยาดูเขินอายเล็กน้อย พวกเขาซ่อนตัวอยู่ด้านหลังหลี่หยุนเนอสักพักหนึ่งจากนั้นจึงเดินออกไปด้วยความระมัดระวัง ในเวลานี้จีโยเปิดแหวน ติง โฮสเปิดใช้งานพลังจิตเพื่อเปิดวงแหวน และพลังจิตวิญญาณระดับทอง จะได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ลูกอมและสิ่งแปลกๆบางอย่างถูกนำออกจากเวที ของแปลกๆเหล่านี้ถูกเก็บรวบรวมแบบไม่ได้ตั้งใจในอดีต แต่ตอนนี้สามารถใช้เป็นของเล่นสำหรับเด็กได้ นี่คืออะไร เซียวเฉินถูกดึงดูดด้วยลูกกวาดในมือของจีโย ดวงตาของเขาดูเหมือนจะเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง และเขาถามด้วยน้ำเสียงเด็กๆ มันเป็นขนมมันเป็นอาหารที่ดี จีโยแจกจ่ายลูกอมให้กับเซียวเฉินและเซียวหยาก่อน เซียวหยาหยิบขนมมาด้วยความตื่นตระหนก และรีบขอบคุณ ขอบคุณนะพี่ชาย และเสี่ยวเฉินก็ปรับตัวอย่างรวดเร็วและเริ่มกินแล้ว จีโย่ทำไมคุณถึงให้ขนมของฉันกับเด็กเหลือขอสองคนนี้ล่ะ เมื่อเห็นสิ่งนี้เสี่ยวกูที่กำลังกินขนมอยู่ข้างๆก็ระเบิดทันที ที่นี่ฉันมีขนมมากมายเพียงพอให้คุณกินแน่นอนดังนั้นอย่าเถียงกับลูกอีกสองคน จากนั้นจียูก็ปลอบเสี่ยวกู เมื่อได้ยินสิ่งที่จียูพูดเสี่ยวกูก็สงบลง หลังจากนั้นทันทีจียูถือว่าสิ่งแปลกๆเหล่านั้นเป็นของเล่นให้เซี่ยวเช่นและเซี่ยวย่าเล่นด้วย เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเธอลี่ยูเนอร์ก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความผันผวนในใจของเธอ ดูเหมือนนะว่าเด็กฝึกงานคนนี้จะไม่เลวร้ายอย่างที่คิด แต่ครู่ต่อมาเธอก็ส่ายหัวอย่างแรง ผู้ชายคนนี้ต้องแกล้งอีกแล้วไม่น่าเชื่อง่ายๆเลย แน่นอนว่าจียูไม่รู้ว่าลี่ยูเนอร์กำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ลี่ยูเนอร์เลย ตอนที่ 451 การโจมตีหมู่บ้านเมฆดำ พี่ชาย คุณมาที่นี่เพื่อช่วยเราเอาชนะคนเลวเหล่านั้นหรือเปล่า ผ่านไปครึ่งเกมเซียวหยาก็ถามจีโย เมื่อได้ยินสิ่งนี้จียูก็รู้ว่าคนร้ายที่เซียวย่ากล่าวถึงควรเป็นคนเหล่านั้นจากเฮยุนใจ ใช่ จีโยยิ้มและพยักหน้าตอบ ว้าว พี่ใหญ่มีพลังขนาดนั้นจริงๆเหรอ แม้แต่พ่อและคนอื่นๆก็เอาชนะคนเลวพวกนั้นไม่ได้ ในเวลานี้เสี่ยวเฉินอุทานออกมา ฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ จีโยพูดอย่างถ่อมตัว พูดถึงเรื่องนั้นพี่ใหญ่มีพลังมากเมื่อไหร่คุณจะแต่งงานกับน้องสาวหยุนเอ๋อ จู่ๆเสี่ยวเฉินก็พูดอะไรบางอย่างที่น่าประหลาดใจ ลี่ยูเนอร์ที่อยู่ด้านข้างสะดุ้งครู่หนึ่ง จากนั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง อย่าพูดถึงเรื่องนี้พี่สาวหยุนเอ๋อจะโกรธ เซียวหยาเตือนเสี่ยวเฉินอย่างรวดเร็วด้วยเสียงต่ำ เป็นอย่างไรบ้างพ่อพูดก่อนที่น้องสาวหยุนเอ๋อควรจะแต่งงานแล้ว และพี่ใหญ่ก็ใจดีมาก เซียวเฉินกล่าวอย่างมั่นใจ แต่งงานกับพี่ใหญ่ดีกว่าปล่อยให้คนข้างนอกใช้ประโยชน์จากมัน และจียูก็แค่ยิ้มอย่างเชื่องช้าไม่รู้จะพูดอะไร เสี่ยวเฉินเซียวหยามันดึกแล้วเราควรกลับไปแล้ว ในขณะนี้ลี่ยูเนอร์ดูเหมือนจะไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปและพูด เราจะเล่นกันสักพัก ทั้งเสี่ยวเฉินและเซียวหยาต่างไม่มีความสุข คนอื่นก็ต้องนอนเหมือนกันอย่าตามอำเภอใจขนาดนั้น หลี่หยุนเนอสอน เอาล่ะ เสี่ยวเฉินและเซียวหยาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฟัง ก่อนออกเดินทางลี่ยูเนอร์มองไปที่จียู ยังไงก็ตามฉันไม่รู้ชื่อคุณด้วยซ้ำ จียู จีโยตอบอย่างสบายสบายจียูคือ หลี่ยุนเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า จีโยคุณได้ยินชัดเจนแล้วหากคุณล้มเหลวในการจัดรูปแบบระดับ3เพื่อขับไล่เฮยหยุนเจ ฉันจะปล่อยให้คุณไปโดยไม่มีอาหาร ใช่ใช่ใช่ จีโยพยักหน้าอย่างเจ้าเล่ห์ ลี่ยูเนอร์สูดจมูกเบาๆแล้วจากไป ลาก่อนพี่ พี่ใหญ่มาทำงานหนักกันเถอะ เมื่อเห็นเสี่ยวเฉินและเซียวหยาเดินกลับมาและโบกมือ จีโยก็ยิ้มให้พวกเขาเช่นกัน หลังจากที่ลี่ยูเนอร์จากไปพร้อมกับเซี่ยวเช่นและเซี่ยวย่าแล้วจียูก็ผอลออยหลับไปทันที วันถัดไป เสร็จสิ้นอาหารเช้า จีโยแนะนำโดยตรงให้เตรียมรูปแบบในภายหลัง นอกจากนี้จงจัดการแต่เนิ่นๆเพื่อไม่ให้ถูกโจมตีอย่างกระทันหันของเฮยุนใจ หลี่ยุนหาวพยักหน้า หลี่ยุนเอ๋อไม่ได้คัดค้านเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ ด้วยวิธีนี้เธอจะสามารถมองผ่านด้านปลอมของผู้ชายได้ทันที จากนั้นภายใต้การคุ้มกันของกลุ่มผู้พิทักษ์จียู เซี่ยวกู ลี่ยุนเฮาและลี่ยูเนอร์ก็มาที่ทางเข้าเมืองคิงเกียนด้วยกัน พี่ชายคุณหยุนเอ๋อและชายวัยกลางคนที่เฝ้าทางเข้าเมืองชื่อหลี่เฉิง ซึ่งเป็นน้องชายของหลี่ยุนหาวและเป็นลุงของหลี่ยุนเอ๋อด้วย เขาเห็นหลี่ยุนหาวและคนอื่นๆมาเขาจึงทักทายพวกเขาทันที แต่เมื่อเขาเห็นเด็กชายชุดดำและเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆพี่ชายเขาก็ผงะไปชั่วขณะหนึ่ง นี่เด็กสองคนเมื่อวานไม่ใช่เหรอ คุณจะเดินไปกับพี่ชายคนโตและคุณหยุนเอ๋อได้อย่างไร นี่คือยังมาสเตอร์จียูและนี่คือน้องสาวของยังมาสเตอร์จี หลี่หยุนห่าวแนะนำตัว แม้ว่าหลี่เฉิงจะสับสนแต่เขาก็ยังคงพูดด้วยความเคารพ อาจารย์จี ไม่ว่ายังไงพี่ชายคนโตจะเรียกชายหนุ่มคนนี้ว่าลูกชาย ซึ่งหมายความว่าชายหนุ่มคนนี้จะต้องไม่ธรรมดา ฉันสามารถเริ่มตอนนี้ได้หรือไม่ ในขณะนี้จีโยถาม นายน้อยได้โปรดเถอะ หลี่หยุนห่าวตอบกลับทันที หลี่เฉิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเขาจึงได้แต่เฝ้าดูอยู่ข้างสนามเท่านั้น ติง โฮสเปิดใช้งานพลังจิตเพื่อเปิดวงแหวน และพลังจิตวิญญาณระดับทอง จะได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดจีโยยังเลือกวัสดุที่จำเป็นในการดึง รูปแบบการสังหารพันดาบจากนาเจีย เมื่อนานมาแล้วเขาใช้รูปแบบการสังหารพันดาบนี้เพื่อจัดการกับตระกูลลินและตระกูลเชนในเมืองโบราณเฉายัง รูปแบบการสังหารพันดาบนี้เป็นรูปแบบการโจมตีขนาดกลางระดับ 3 และควรจะเพียงพอที่จะจัดการกับฝูงชนในหมู่บ้านเฮยุน ติง ตรวจพบว่าโฮสเริ่มวาดอาเรขนาดกลางระดับ 3 และอัตราความสำเร็จในการวาดอาเรเพิ่มขึ้นเป็น 999 เท่า ติง เจ้าบ้านได้วาดแผนที่รูปแบบกลางระดับ 3 รูปแบบการฆ่าหวันเจี้ยน และความสำเร็จของรูปแบบ ได้รับค่าประสบการณ์ถึง 999 เท่า ตอนนี้ GU เป็นนักเวทระดับต่ำระดับ 4 อยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะวาดระดับกลางของระดับ 3 เมื่อประกอบกับอัตราความสำเร็จในการวาดอาเรถึง 999 เท่าเขาไม่มีทางที่จะล้มเหลวได้เลย เพียง 10 นาทีต่อมาจีโยก็วาดแผนภาพขบวนการ รูปแบบการสังหารพันดาบได้สำเร็จ ใช้ได้ ในขณะนี้จีโยกล่าว ใช้ได้ จากนั้นหลี่หยุนหาวก็ตอบสนอง นานแค่ไหนแล้วกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย นี่เป็นรูปแบบการโจมตีระดับ 3 จริงหรือ หลี่หยุนหาวรู้สึกเหลือเชื่อ เนื่องจากกระบวนการวาดอาเรของจีโยนั้นธรรมดามาก ไม่เหมือนบางคนที่ชอบทำให้กระบวนการวาดดูหรูหรา และความเร็วในการวาดก็เร็วเกินไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่หลี่หยุนหาวจะไม่เชื่อ พ่อครับดีกว่าจับผู้ชายคนนี้ไว้ แต่ลี่ยูเนอร์สรุปโดยตรงว่าจียูเป็นของปลอม นี้ หลี่หยุนหาวรู้สึกเขินอายอยู่ครู่หนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วลูกชายคนนี้ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรตงซวนด้วย เขาจะมีความกล้าที่จะยั่วยุเขาได้อย่างไร ท่านพ่อไม่จำเป็นต้องทำอะไรแค่ขับไล่ชายคนนี้ออกไป หลี่หยุนเนอกล่าวเสริม หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ดูเหมือนเธอจะไม่ได้เกลียดผู้ชายคนนี้มากนัก เธอจึงเปลี่ยนใจเล็กน้อยและไม่อยากไปไกลเกินไป อย่ารีบร้อนที่จะสรุปผลของรูปแบบของฉันจะได้รับการตรวจสอบในไม่ช้า อย่างไรก็ตามในเวลานี้จีโยไม่เพียงแต่ไม่ตื่นตระหนกเลย แต่ยังยิ้มอย่างสงบอีกด้วย มันหมายความว่าอะไร ทั้งลี่ยุนเฮาและลี่ยูเนอร์ไม่เข้าใจคำพูดของจียู หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ค้นพบว่ามีเงาสีดำกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นบนภูเขาที่อยู่ไม่ไกลไปข้างหน้า เฮยุนใจกำลังมาทุกคนเตรียมพร้อม หลี่ยุนหาวโต้ตอบและตะโกนทันที หลี่ยุนเอ๋อก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว และส่งคนไปขอให้เสี่ยวเฉินและเสี่ยวหยาซ่อนตัวทันที ใบหน้าของหลี่ยุนหาวดูน่าเกลียดเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าเฮยุนใจจะโจมตีอีกครั้งเร็วๆนี้และผู้บาดเจ็บจำนวนมากที่นี่ก็ยังไม่หายดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่แน่ใจว่ามิสเตอร์จีจะช่วยหรือไม่ แม้ว่าเขาจะไม่มีความหวังมากนักสำหรับรูปแบบนั้น แต่ยังมาสเตอร์จีก็เป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรทองกวน หากอาจารย์จีเต็มใจช่วยคราวนี้พวกเขาสามารถต่อสู้กับเฮยหยุนจ้ายได้ ติงโฮสได้จัดรูปแบบการโจมตีขนาดกลางระดับ 3 รูปแบบการสังหารหวานเจียนและความสำเร็จของรูปแบบได้รับค่าประสบการณ์ถึง 999 เท่า ในเวลาเดียวกันจีโยได้จัดเตรียมการก่อตัวของรูปแบบการสังหารพันดาบโดยตรงซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ตลอดเวลา พวกคุณทุกคนถอยไป หลังจากนั้นจีโยก็พูดกับทุกคน ตอนที่ 452 สาวน้อยฮวยชุน จียูได้ตรวจพบการโจมตีหมู่บ้านเฮยุนผ่านการรับรู้จิตวิญญาณของเขาแล้ว นอกจากนี้เขายังสามารถรับรู้การฝึกฝนของทุกคนได้อย่างแม่นยำ ส่วนใหญ่เป็นนักรบในอาณาจักรหยูซวน และน้ำหนักที่เฉพาะเจาะจงจะแตกต่างกันไป มีตั้งแต่ระดับที่ 9 ของอาณาจักรยุกวนไปจนถึงระดับแรกของอาณาจักรยุกวน ในหมู่พวกเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งมีการฝึกฝนถึงระดับแรกของอาณาจักรตงซวน ด้านล่างมีบุคคลที่ฝึกฝนในระดับที่ 9 ของอาณาจักรหยูซวน ในสองคนนี้คาดว่าคนหนึ่งคือนายหมู่บ้านและอีกคนหนึ่งเป็นรองนายหมู่บ้าน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรทองกวนหรือยุกวนเรียวในสายตาของจียูพวกมันก็เหมือนกับมด ค่ายกลสังหารหมื่นดาบนั้นเพียงพอที่จะจัดการกับคนเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันกลุ่มคนที่อยู่ข้างๆเขาไม่รู้ว่าควรฟังชายหนุ่มคนนี้หรือไม่ รีบๆกลับมานะ หลี่ยุนหาวรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะเขาคิดว่าจียูกำลังจะลงมือ ด้วยความช่วยเหลือของนายน้อยคนนี้ ตราบใดที่เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดหัวหน้าหมู่บ้านเฮยุนนายน้อยที่มีระดับพลังยุทธสูงที่สุดเท่าที่อาณาจักรทองกวนก็สามารถจัดการกับคนร้ายคนอื่นๆเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย แต่จีโยพูดอีกครั้งในเวลานี้ คุณก็ถอยกลับไปเช่นกัน หน้าผาก อัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้พูดกับตัวเอง หลี่ยุนหาวก็ไม่สามารถโต้ตอบได้ทันที นายน้อยคุณจะเผชิญหน้ากับทุกคนในเฮยุนใจเพียงลำพังเหรอ หลี่ยุนเอ๋อเห็นว่าชายคนนี้ยังคงพยายามกล้าหาญ เธอจึงดึงพ่อของเธอกลับมา เธออยากเห็นจริงๆว่าผู้ชายคนนี้จะทำอะไรในภายหลัง ต่อไปจีโยยืนอยู่ด้านหน้าด้วยใบหน้าที่สงบ มองดูกลุ่มเงาดำอย่างเงียบๆที่อยู่ไม่ไกล ที่เท้าของเขาคือรูปแบบการสังหารหวันเจียน เหตุผลที่คนเหล่านั้นถูกบังคับให้ล่าถอยเป็นเพราะเขาขี้เกียจเกินไปที่จะเลือกโดยเฉพาะว่าคนไหนจะไม่ได้รับอันตรายจากรูปแบบการฆ่าหวันเจียน ซึ่งจะต้องใช้พลังจิตมากเกินไปและลำบากมาก ในไม่ช้าคนกลุ่มหนึ่งจากเฮยุนใจก็มาข้างหน้าพวกเขา10 เมตร หลี่ยุนหาวมันยังคงเป็นประโยคเดิมมอบเงินและผู้หญิงของคุณแล้วฉันจะไว้ชีวิตคุณได้ หัวหน้าหมู่บ้านที่ได้รับการฝึกฝนในอาณาจักรตงซวนตะโกนโดยตรง อย่าคิดเรื่องนี้ หลี่ยุนหาวพูดอย่างเย็นชาโดยไม่ลังเล ไม่มีอะไรจะพูดแค่เอามาให้ฉัน เจ้าของหมู่บ้านไม่พูดไร้สาระและสั่งลูกน้องโดยตรง ในขณะนี้เขาสังเกตเห็นว่ามีเด็กชายชุดดำและเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าหลี่ยุนหาว หลี่ยุนหาวทำอะไรเพื่อเก็บเด็กเหลือขอสองคนไว้ที่นั่น อย่างไรก็ตามเขาพบว่าถึงแม้ว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆจะยังเด็กแต่เธอก็สวยมาก ฝ่ายตรงข้ามสั่งทันที เอาละเอาเด็กสารเลวสองคนนั้นมาหาฉันด้วย จากนั้นคนกลุ่มหนึ่งจากเฮยุนใจก็รีบวิ่งเข้ามา ท่านพ่อทำไมชายคนนั้นยังยืนอยู่ตรงนั้น ในเวลานี้หลี่ยุนเอออดไม่ได้ที่จะถาม แม้ว่าจะเป็นการเปิดใช้งานรูปแบบ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ข้างหน้ามัน และผู้ชายคนนั้นก็มีน้องสาวของเขาอยู่ด้วย แล้วคุณจะรู้ทีหลัง หลี่ยุนหาวกล่าวด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลาย เขารู้ว่าการฝึกฝนของนายน้อยนั้นอยู่เหนืออาณาจักรตงซวนอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นทั้งนายหมู่บ้านและรองหัวหน้าหมู่บ้านของเฮยุนใจไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆกลุ่มของกลุ่มคนในอาณาจักรยุกวนนั้นจะต้องไม่เป็นคู่ต่อสู้ของยังมาสเตอร์จียู ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลเลย แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรตงซวน พวกเขาทั้งหมดตะโกนให้เด็กกลับมา อย่างไรก็ตามจีโยยังคงนิ่งเฉยราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อเห็นกลุ่มคนที่คุกคามในเฮยุนใจกำลังใกล้เข้ามา ท้ายที่สุดแล้วลี่ยูเนอร์ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปและอดไม่ได้ที่จะรีบเร่งเพื่อดึงจียูกลับมา เกิดขึ้นในเวลานี้ที่จียูกำลังจะเปิดใช้งานรูปแบบการสังหารหมื่นดาบ นอกจากนี้เขายังสังเกตเห็นการกระทำของหลี่หยุนเนอผ่านการรับรู้จิตวิญญาณของเขา และเขาไม่หันหน้ากลับไปด้วยซ้ำ เขาคว้าหลี่หยุนเนอกลับมาและคว้าหลี่หยุนเนอ ในชั่วพริบตาค่ายกลสังหารหวานเจียนก็เริ่มต้นขึ้น ลี่ยูเนอร์ไม่คาดคิดว่าจียูจะคว้าเธออย่างกระทันหันและร่างกายของเธอก็ติดอยู่ที่หลังของจียูดังนั้นเธอจึงสะดุ้ง ขณะที่เธอกำลังจะดิ้นรนออกไปเธอก็ได้ยินเสียงลมพัดมาจากหูของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้เธอตกใจ ฉันเห็นใบมีดแหลมคมที่มองไม่เห็นจำนวนนับไม่ถ้วนว่ายด้วยความเร็วสูงในพื้นที่ขนาดใหญ่ทั่วร่างกายไม่อาจต้านทานและไม่อาจต้านทานได้ กลุ่มคนในเฮยุนใจต่างก็พ่ายแพ้ในทันที ไม่มีศพเนื้อและเลือดปลิวว่อนไปทั่ว ไม่เพียงแต่หลี่หยุนเอ๋อเท่านั้น แต่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังหลี่หยุนหาวก็ตกตะลึงกับฉากนี้เช่นกัน พวกเขามองดูศพทั่วพื้นดินต่อหน้าจียูด้วยความไม่เชื่อ เพียงชั่วพริบตามันก็ถูกกวาดล้างไปหมดแล้วเหรอ เจ้าของหมู่บ้านและรองเจ้าของหมู่บ้านเฮยุนฝั่งตรงข้ามไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขา ลูกน้องของฉันหายไปเยอะขนาดนี้เหรอ คุณโอเคไหม หลังจากการสังหารหมู่ผู้คนในหมู่บ้านเฮยุนแล้วจียูก็ถามลี่ยูเนอร์ที่อยู่ข้างหลังเขาก่อน หลี่ยุนเอ๋อตอบด้วยใบหน้าหมองคล้ำ ทันใดนั้นเธอก็คิดว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ดึงเธอตอนนี้ เธอจะเป็นเหมือนคนเหล่านั้นในเฮยุนใจหรือไม่ หลี่ยุนเอ๋อไม่กล้าคิดต่อไปมันน่ากลัวเกินไปจริงๆ ทุกอย่างปกติดี จียูกล่าวว่า หลังจากพูดจบเขาก็บดขยี้ดวงตาของรูปแบบการสังหารหมื่นดาบพร้อมกัน ติงโฮสได้ทำลายรูปแบบการโจมตีขนาดกลางระดับ 3 รูปแบบการฆ่าหวันเจี้ยน และได้รับประสบการณ์ ความสำเร็จรูปแบบถึง 999 เท่า เป็นเพราะดวงตาของแวนเจียน SHA เจิ้งอยู่ใต้เท้าของเขาและจะไม่มีพลังงานดาบอยู่เหนือดวงตาของแวนเจียน SHA เจิ้งดังนั้นเขาและลี่ยูเนอร์จึงไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากทำลายรูปแบบการสังหารหวานเจียนแล้ว จีโยก็พูดกับหลี่ยุนเอ๋ออีกครั้ง ฉันได้ทำลายรูปแบบการฆ่าแล้วคุณปล่อยฉันไปตอนนี้ได้ไหม เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลี่ยุนเอ๋อก็ตระหนักว่าเธอกำลังกอดเธอแน่นเพราะเธอรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ ท่านี้ เธอหน้าแดงทันทีและรีบปล่อยจียูออกไป เมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุ หลี่หยุนเนอยืนกราน จีโยไม่สนใจที่จะตอบแต่หันไปหาหลี่หยุนหาวแล้วพูดว่า ฉันจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วฉันควรได้รับเงินไหม แน่นอน เมื่อได้ยินเสียงของจียูหลี่หยุนหาวก็กลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้ง และตอบกลับอย่างรวดเร็ว นายน้อยคุณสามารถขอรางวัลอะไรก็ได้ที่คุณต้องการสำหรับนายหมู่บ้านและรองนายหมู่บ้านของหมู่บ้านเฮยุนหลังจากโต้ตอบแล้วพวกเขาก็รีบหนีไปบนหลังม้าทันที เหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวมาก และพวกเขาไม่กล้าอยู่ที่นี่อีกต่อไป นอกจากนี้ตอนนี้เหลือเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น และพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ในเวลาเดียวกันลี่ยูเนอร์คิดว่ารางวัลที่จียูกล่าวถึงนั้นหมายถึงตัวเธอเอง เธอก้มศีรษะลงอย่างเขินอายและกังวล โดยใช้มือทั้งสองข้างจับมุมเสื้อผ้าของเธอไว้แน่น ผู้ชายคนนี้ก็ดูไม่ได้เลวร้ายนักเช่นกัน ถ้าต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ก็เป็นไปไม่ได้ ในเวลานี้กิจกรรมทางจิตของลี่ยูเนอร์เข้มข้นมากใบหน้าของเธอแดงและร้อน ในช่วงวัยรุ่นเธอยังคิดถึงวันที่เธอจะแต่งงานและมีลูกด้วย แค่ส่งวัตถุดิบรูปแบบบางอย่างมาให้ฉัน จีโยไม่อยากให้สิงโตอ้าปากเขาจึงพูดอะไรบางอย่างที่เขาขาดไป บทที่ 453 ฉันจะแต่งงานกับคุณ ตอนที่ 3 หลี่หยุนหาวไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายต้องการเพียงวัสดุรูปแบบเท่านั้น แม้ว่าเมืองชิงหอยันของพวกเขาจะค่อนข้างแห้งแล้ง แต่เพื่อขอให้หัวหน้าค่ายกลจัดการกับคนร้ายในเฮ่อหยุนใจ พวกเขาได้ใช้พลังงานและเหรียญทองจำนวนมากเป็นพิเศษเพื่อรวบรวมวัสดุค่ายกลจำนวนมาก อย่างไรก็ตามมีผู้บังคับบัญชาเปลือยเปล่าเพียง2คนที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านเฮยุนคือนายหมู่บ้านและรองนายหมู่บ้าน และในไม่ช้าเขาจะบุกเข้าสู่อาณาจักรทองกวนดังนั้นหมู่บ้านเฮยุนจึงไม่เป็นภัยคุกคามต่อเมืองคิงเกียนของพวกเขาอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องเก็บวัสดุรูปแบบเหล่านั้นไว้ และสามารถมอบให้กับนายน้อยคนนี้ได้ เมื่อลี่ยูเนอร์ได้ยินสิ่งที่จียูพูดเธอก็ยังไม่รู้ว่าจียูแค่ล้อเล่น กล่าวอีกนัยหนึ่งเธอจมอยู่กับความคิดเรื่องฤดูใบไม้ผลิและเธอก็ไม่ได้ตระหนักเลย นายน้อยโปรดตามฉันมา ในเวลานี้หลี่หยุนหาวพูดกับจีโยด้วยความเคารพอย่างมาก นายน้อยคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นปรมาจารย์ของอาณาจักรตงซวนเท่านั้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบที่สามารถจัดเตรียมรูปแบบระดับ3ได้อีกด้วย เขากล้าดียังไงไม่เคารพเด็กอัจฉริยะที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ และคนอื่นๆรอบๆก็เฝ้าดูจียูติดตามลี่ยุนเฮาอย่างว่างเปล่าพวกเขายังไม่หายจากอาการช็อกในตอนนี้ ติงโฮสได้ก้าวไปอีกขั้นและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากเทคนิคการเคลื่อนไหวระดับบนสุดลึกลับแฟลชไร้เงา1ดอกจัน999 ครั้ง ติงโฮสได้ก้าวไปอีกขั้นและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากเทคนิคการเคลื่อนไหวระดับบนสุดลึกลับแฟลชไร้เงา1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ไม่กี่นาทีต่อมาจียูติดตามลี่ยุนเฮาไปที่โกดังในคฤหาสน์ นี่คือสิ่งของของเราในเมืองคิงเกียนดังนั้นเราจะถือว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นรางวัลของลูกชาย หลี่ยุนหาวพูดว่าท่านพอใจหรือไม่ จีโยพยักหน้า จากนั้นเขาก็ใส่วัสดุก่อตัวเหล่านี้ทั้งหมดลงในวงแหวนจัดเก็บ แม้ว่าสูงสุดจะเป็นเพียงวัสดุของรูปแบบอันดับ3แต่ส่วนใหญ่เป็นวัสดุของรูปแบบอันดับ1และอันดับ2แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย หลังจากรวบรวมวัสดุรูปแบบเหล่านี้แล้ว จีโยก็พาเสี่ยวกูกลับไปที่ห้องก่อน เขารู้สึกอยู่เสมอว่าซิลิวทองกำลังจะบุกเข้าสู่อาณาจักรของซินเย่ฮัวเชิง เขาต้องการที่จะบุกทะลวงซิลิวทองที่นี่ได้สำเร็จก่อนจากนั้นจึงออกจากเมืองคิงเกียน หลังจากมาถึงห้องจีโยก็เริ่มฝึกซีหลิวตงทันที ติง เจ้าบ้านเฝ้าดูสูตรฝึกฝนของซีหลิวตงอยู่ครู่หนึ่ง และซีหลิวตงก็ได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ติง เจ้าบ้านเฝ้าดูสูตรฝึกฝนของซีหลิวตงอยู่ครู่หนึ่ง และซีหลิวตงก็ได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติ้งขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพเทคนิคม่านตาโลหิตดวงตาเคลือบสีม่วง ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่อาณาจักรของเทพแปรเปลี่ยนเคลือบสีม่วง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่ในที่สุดลูกศิษย์ซิลู่ของจียูก็ทะลุทะลวงเข้าสู่อาณาจักรที่ 4 เทพการเปลี่ยนแปลงเคลือบสีม่วง ฉันเห็นไอริสสีม่วงในดวงตาของเขาเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ วิสัยทัศน์ของจียูชัดเจนขึ้นและกว้างขึ้น ในความเป็นจริงเมื่อลูกศิษย์เคลือบสีม่วงมาถึงขอบเขตของการเปลี่ยนแปลงเทพเคลือบสีม่วง ดวงตาของเขาสามารถปลดปล่อยการโจมตีทางจิตวิญญาณที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ เทคนิครูม่านตานี้เรียกว่าแสงศักดิ์สิทธิ์เคลือบสีม่วง คล้ายกับดาบทองคำเล่มเล็กๆนั้น เป็นลำแสงสีม่วงที่สามารถทำลายพลังจิตและกำลังใจของศัตรูได้ในทันที ทำให้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ นอกจากนี้ยังหมายความว่าในอนาคตจียูเพียงแต่ใช้สายตาเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาเท่านั้น เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมดที่มีระดับพลังยุทธต่ำกว่า Spirit Profile เรียวได้เพียงแค่จ้องมอง สำหรับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในขอบเขตลึกล้ำวิญญาณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะได้ในคราวเดียว พวกเขาก็ยังสามารถก่อให้เกิดการแทรกแซงและอิทธิพลได้มาก นี่เป็นความสามารถเชิงปฏิบัติมาก และขอบเขตของเทพเคลือบสีม่วงที่เปลี่ยนรูป นั้นแตกต่างจากการสังเกตชี้ราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริง และการสำรวจความว่างเปล่าและความเป็นจริง และมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ตอนนี้จียูอยู่ในช่วงแรกเท่านั้น การอัปเกรดแต่ละครั้งในขั้นตอนต่อๆไปสามารถเพิ่มพลังของเทคนิครูม่านตา แสงศักดิ์สิทธิ์เคลือบสีม่วง แต่จีโยไม่ได้วางแผนที่จะปลูกฝังซิลิวทองต่อไปในตอนนี้เพราะท้องฟ้ามืดไปแล้ว คืนนี้พักผ่อนซะแล้วจียูจะออกจากเมืองคิงเกียนในวันพรุ่งนี้ ในขณะนี้จีโยสัมผัสผ่านพลังวิญญาณของเขาว่ามีคนอยู่นอกประตู และบุคคลนี้คือหลี่หยุนเอ๋อ ในเวลาเดียวกันลี่ยูเนอร์ยืนอยู่ด้านนอกประตูของจียู แล้วยังเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้น เธอคิดเรื่องนี้มานานแล้วก่อนจะมาและรู้สึกว่าเธอพร้อมที่จะอุทิศตัวเองแล้ว แต่ทันทีที่ฉันมาถึงที่นี่ฉันก็ตื่นตระหนกอีกครั้ง แต่ในขณะนี้จู่ๆประตูตรงหน้าเขาก็เปิดออก คุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วเสียงของจียูก็มา ลี่ยูเนอร์ผงะทันที เธอพูดตะกุกตะกักอย่างไม่ต่อเนื่อง ฉันมาที่นี่เพื่อทำตามสัญญา ทำตามสัญญาอะไร จียูใช้เวลาสักครู่เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่ลี่ยูเนอร์พูดว่า โอ้คุณยังคงสนใจเรื่องนั้นอยู่ฉันแค่ล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องนั้น แม้ว่ามันจะมากเกินไปจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะไม่สนใจมากเกินไป อะไร หลี่ยุนเอ๋อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วขณะ คุณบอกว่าคุณล้อเล่นเหรอ ใช่ จียูยิ้มอย่างเชื่องช้า คือว่าคุณกำลังล้อฉันเล่นหรือเปล่า หลี่ยุนเนอถามด้วยสีหน้าซับซ้อน เธอรู้สึกไม่สบายใจมากทันที สำหรับเรื่องนี้เธอต้องดิ้นรนมาเป็นเวลานาน สุดท้ายก็กลายเป็นตามใจตัวเอง ในขณะนี้ลี่ยูเนอร์อดไม่ได้ที่จะมีอาการเจ็บจมูกและเบ้าตาของเธอก็กลายเป็นสีดอกกุหลาบเล็กน้อย หน้าผาก อัญประกาศคู่ จีโยสับสนเล็กน้อย เขากลายเป็นคนโง่ได้อย่างไร เขาดูเหมือนเขากำลังจะร้องไห้ สำหรับหลี่ยุนเนอนี่ควรเป็นสิ่งที่น่ายินดีไม่ใช่หรือ นอกจากนี้ฉันไม่ได้บอกหลี่ยุนหาวมานานแล้ว ทำไมหลี่ยุนหาวไม่บอกหลี่ยุนเอ๋อ เมื่อเห็นท่าทางสับสนของจียูลี่ยูเนอร์ก็โกรธมากขึ้น หัวใจของเธอแข็งกระด้างและเธอก็หน้าแดงและตะโกน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกหรือไม่ก็ตาม คุณต้องรับผิดชอบต่อฉันและฉันลี่ยูเนอร์จะต้องแต่งงานกับคุณ เชียเอ้ย จีโหยวอดไม่ได้ที่จะระเบิดในใจของเขา เขาไม่ได้คาดหวังไว้จริงๆแต่อีกฝ่ายก็จริงจังกับมัน ฉันทำไม่ได้ตอนนี้ จีโยการแต่งงานหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามในขณะนี้เสี่ยวกูก็วิ่งเข้ามาเพื่อร่วมสนุก สักพักหนึ่งแล้วจียูไม่รู้ว่าจะพูดอะไร จีโยไม่ตอบเป็นเวลานานเซียวกูจับมือจีโยพูดมาสิ หลังจากนั้นไม่นานแม้ว่าเซียวกูจะไม่เข้าใจว่าแต่งงานหมายถึงอะไรแต่เขาก็ยังพูดว่าแม้ว่าคุณจะไม่บอกฉันแต่ฉันก็จะแต่งงานกับคุณ เธอเข้าใจโดยอัตโนมัติว่าแต่งงานคือความหมายขององค์การใกล้ชิดกับจียู เธอไม่อยากเห็นมนุษย์ผู้หญิงคนอื่นเข้าใกล้จียูมากกว่าตัวเธอเองนั่นคงไม่ยุติธรรม จีโยแค่รู้สึกว่ามันแย่มากสถานการณ์ปัจจุบันยุ่งวุ่นวายพอแล้ว และเสี่ยวกูกำลังจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อทำให้เรื่องยุ่งมากยิ่งขึ้น คุณเป็นน้องสาวของเขาคุณจะแต่งงานกับเขาได้อย่างไร แน่นอนว่าลี่ยูเนอร์อดไม่ได้ที่จะพูดกับเสี่ยวกู ไม่เป็นไรฉันอยากแต่งงานกับจีโย เสี่ยวกูกล่าวอย่างหนักแน่น หลี่ยุนเนอร์อยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆจีโยก็ขัดจังหวะ หยุดสร้างปัญหาได้แล้ว ฉันจะรับผิดชอบแต่ยังไม่ใช่ จียูพูดต่อ ทุกอย่างมาถึงจุดนี้เขาทำได้เพียงยอมรับมัน คุณต้องแบกรับเรื่องตลกที่คุณทำด้วยตัวเอง บทที่ 454 ภูเขาพันอสูรชีตงจุน ทำไม หลี่ยุนเนอร์ถามทันที เพราะฉันมีเรื่องที่สำคัญกว่าฉันจึงไม่อยากจะคำนึงถึงความรักของเด็กๆในตอนนี้ จีโยพูดว่า อีกอย่างฉันจะต้องอธิบายล่วงหน้าว่าฉันมั่นแล้ว มีสัญญาการแต่งงานไหม ลี่ยูเนอร์สะดุ้งอยู่ครู่หนึ่ง ใช่แล้วพวกเขาเป็นพี่น้องกัน จีโยพูดอย่างจริงจัง ในขณะนี้ลี่ยูเนอร์มองเห็นความอบอุ่นและความสุขในดวงตาของจียู เทออดไม่ได้ที่จะค่อยๆลดศีรษะลงและนิ่งเงียบ แม้ว่าฉันจะไม่มีคุณสมบัติแต่ฉันก็ยังอยากจะบอกว่าคุณไม่ควรหุนหันพลันแล่นและคิดให้รอบคอบ ในเวลานี้จีโยพูดอีกครั้ง คุณอาจเปลี่ยนใจภายใน1 หรือ 2 ปี เขาบอกได้เลยว่าอีกฝ่ายเห็นได้ชัดว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นของหญิงสาว บวกกับอารมณ์ชั่ววูบมาระยะหนึ่งด้วยเหตุนี้เขาจึงริเริ่ม นี่เป็นเรื่องยากสำหรับเขาเช่นกัน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ หลี่ยุนเอ๋อเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าและพูดว่าฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึง เธอค่อยๆสงบลง ฉันเป็นคนหุนหันพลันแล่นเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นจียูมีสัญญาการแต่งงานแล้วและคู่สัญญาการแต่งงานนั้นน่าจะเป็นน้องสาวที่มีภูมิหลังมากและมีความสามารถพิเศษ ตรงกันข้ามฉันล้าหลังเกินไป แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นั่นคือทั้งหมด ในเวลานี้หลี่ยุนเอ๋อกล่าวว่าหากจิตใจของฉันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านไป1 ปี ฉันจะตามมาหาคุณ จียูตอบเบาๆ หลังจากนั้นลี่ยูเนอร์ก็ไม่อยู่อีกต่อไปและกลับไปในไม่ช้า วันรุ่งขึ้นจีโยออกจากเมืองชิงหอยาน ที่ด้านหลังเมืองชิงหอยานหลี่ยุนห่าวหลี่ยุนเอ๋อและคนกลุ่มหนึ่งมาที่นี่เพื่อพบจีโย อาจารย์จีระวังบนท้องถนนด้วย หลี่ยุนห่าวกล่าวคำอำลา แม้ว่าลี่ยูเนอร์จะไม่พูดแต่เธอก็เฝ้าดูจียูจากไปด้วยสายตามุ่งมั่น ไม่สำคัญว่าจิตใจของฉันจะเปลี่ยนไปหลังจากผ่านไป1 ปีหรือไม่ ตั้งแต่วันนี้เธอควรทำงานหนักเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่หลี่หยุนหาวไม่รู้ว่าลูกสาวของเขาแอบมีความรู้สึกต่อจีกงซี ดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนเขายังคงยุ่งอยู่ ทันใดนั้นเขาก็พูดว่าหยุนเอ๋อแม่ของคุณจะกลับมาในอีกไม่กี่วัน จริงหรือ อารมณ์ของลี่ยูเนอร์กลายเป็นความประหลาดใจทันที เธอไม่ได้เจอแม่ของเธอเลยตั้งแต่จำความได้ ตอนนี้เธอไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ของเธอเองแล้ว อีกไม่นานฉันจะได้พบแม่ที่ฉันคิดถึงทั้งวันทั้งคืน แต่สีหน้าของหลี่หยุนห่าวดูหนักใจเล็กน้อย ในขณะนี้จีโยกำลังดูแผนที่ในมือของเขา นี่คือแผนที่ของจักรวรรดิหวานซานทั้งหมด ตอนนี้พวกเขาได้ผ่านเมืองคิงเกียนแล้วพวกเขาเพียงต้องผ่านภูเขาวอนโชเพื่อไปถึงเมืองหลวงของอาณาจักรวอนชาน ตามชื่อจักรวรรดิหวานซานมีภูเขามากมายในอาณาเขตของตน และภูเขาว่านโซวอก็เป็นเทือกเขาที่อันตรายที่สุดในหมู่พวกเขา ไม่ใช่หนึ่งในนั้น มีแมลงและสัตว์ประหลาดมีพิษทุกชนิดอยู่ข้างใน แน่นอนว่าสถานที่แบบนี้ก็มีสมบัติทุกประเภทเช่นกัน จากการแนะนำสั้นๆบนแผนที่เราเข้าใจได้ว่าภูเขาว่านโซวอแบ่งออกเป็น2โซนเท่านั้น คือโซนด้านนอกและโซนด้านใน พื้นที่ด้านนอกส่วนใหญ่เป็นมอนสเตอร์อันดับ2ส่วนเล็กๆเป็นมอนสเตอร์อันดับ3และมอนสเตอร์อันดับ1นั้นหายากมาก สำหรับโซนด้านในส่วนใหญ่เป็นมอนสเตอร์ระดับ3คาดเดาได้บนแผนที่ว่ามีสัตว์ประหลาดระดับ4 2หรือ3ตัวอยู่ตรงกลางโซนชั้นใน ซึ่งเทียบเท่ากับพลังของมนุษย์ในขอบเขตวิญญาณที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นในสายตาของจียูที่นี่ก็เกือบจะเป็นสวนหลังบ้านของเขาเอง ซึ่งสามารถเดินไปด้านข้างได้ เสี่ยวกูยังคงติดตามเขาอยู่แม้ว่าจะมีมอนสเตอร์ระดับ4มากกว่าในภูเขาหวานโซ่วอพวกมันก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวกูเลย ไม่นานหลังจากนั้นจียูและเซี่ยวโบนก็เข้าไปในภูเขา วอนโช พฤติกรรมของจียูเป็นแบบสบายๆมากและเขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดหลายตัวตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่เป็นมอนสเตอร์ระดับ2 ติง โฮสเหวี่ยงดาบของเขาและได้รับคะแนนประสบการณ์จากทักษะดาบกลางระดับดิน อย่างรีดังกงรูปแบบที่2 1ดอกจัน999 ครั้ง ติง โฮสเหวี่ยงดาบของเขาและได้รับคะแนนประสบการณ์จากทักษะดาบกลางระดับดิน อย่างรีดังกงรูปแบบที่2 1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับโฮสทักษะดาบกลางระดับดิน รูปแบบที่2ของดวงอาทิตย์ส่องแสงบนท้องฟ้า ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่อาณาจักร ประสบความสำเร็จเล็กน้อย เพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดระดับ2 จีโยไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะดาบใดๆเขาสามารถใช้ดาบได้ครั้งละ1ดาบ และมอนสเตอร์ระดับ3ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และพวกมันล้วนเป็นมอนสเตอร์ระดับ3ที่มีการทวีคูณต่ำ อย่างมากก็สามารถใช้ดาบเพิ่มอีก 2-3 ตัวได้ ระหว่างทางทักษะดาบของจียูได้รับการพัฒนาโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีคน3คนกำลังเดินมาไม่ไกลนัก ชายชราในระดับที่6ของอาณาจักรตงซวน และชายหนุ่มที่มีชายและหญิงผู้ชายในระดับที่9ของอาณาจักรหยูซวน และผู้หญิงในระดับที่8ของอาณาจักรหอยู่ซวน ไม่เพียงเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าทั้ง3คนจะมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดระดับ2 2ตัว สัตว์ประหลาดระดับ9ที่2 1ตัว และสัตว์ประหลาดระดับ6อันดับ2 1ตัว หลังจากรู้สึกอย่างไม่เป็นทางการ จีโยก็หยุดสนใจ เขายังคงเดินไปข้างหน้าเพราะนี่คือหนึ่งในทางลัดที่เร็วที่สุดผ่านภูเขาสัตว์ร้าย ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสามคนที่จีโยสัมผัสได้ก็ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเขา คนสามคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็สังเกตเห็นจีโยเช่นกัน ฉันเห็นว่ามันเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาในชุดดำ พร้อมด้วยเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีรูปร่างหน้าตาที่น่าทึ่งและแปลกประหลาด หญิงสาวในหมู่พวกเขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าและพูดอะไรบางอย่าง อย่ายุ่งเรื่องของตัวเอง อย่างไรก็ตามชายชราหยุดหญิงสาวไว้ หญิงสาวทำได้เพียงยอมแพ้ เธอคิดว่าเด็กชายและเด็กหญิงตัวเล็กๆหลงทางกับผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆเธอจึงอยากพาพี่น้องคู่หนึ่งออกจากภูเขาหว่านโซ่ด้วยกัน แต่เธอไม่กล้าขัดคำสั่งของผู้เฒ่า ผู้อาวุโสกรุณารอสักครู่ ในเวลานี้มีชายหนุ่มอีกคนกระซิบกับชายชรา ดวงตาของเขามีความโลภและความตื่นเต้น และเขาก็รู้สึกทึ่งกับความงามของเด็กหญิงตัวเล็กๆทันที ชีตงจุนคุณจะทำอะไร ผู้อาวุโสขมวดคิ้วเล็กน้อย ช่วงเวลาต่อมาเขาเห็นดวงตาของชีตงจุนและเข้าใจ เขาอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเล็กน้อย อัจฉริยะก็คืออัจฉริยะจริงๆ แต่งานอดิเรกของเขาบิดเบือนไปเล็กน้อย แต่นั่นไม่ใช่กงการของเขา เขาเพียงแค่ต้องปกป้องสัตว์อัจฉริยะผู้เชื่องนี้ แม้แต่คณบดีก็ให้คุณค่า ผู้เฒ่าหยุดพูดแล้วปล่อยให้ชีตงจุนจากไป เมื่อเห็นสิ่งนี้หญิงสาวก็กัดริมฝีปากล่างของเธอเบาๆแต่ไม่กล้าพูดอะไรอีก ในเวลาเดียวกันจีโย่ได้ยินการสนทนาระหว่างชายชรากับชายหนุ่ม และหันกลับมาทันที ชีตงจุน โอ้ เจ้าเด็กรู้จักฉันจริงๆเหรอ ชีตงจุนพูดอย่างประหลาดใจเล็กน้อย สุนัขแก่ฉีเซียงคือพ่อของคุณใช่ไหม จีโยหรี่ตาแล้วถามเบาๆ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของชีตงจุนก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที และสีหน้าของเขาก็เศร้าหมอง เจ้าหนูคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ แต่ครู่ต่อมาจู่ๆเขาก็รู้สึกถูกกระแทกอย่างรุนแรงที่หน้าท้อง ก่อนที่ความเจ็บปวดจะมาถึงได้ยินเสียงของเด็กชายดังอยู่ข้างหู ต้องถามอีกไหม